เอาไปหวีผมไป
เห็นไหม
ฮะ
เห็นอะไรเป็นปุ่มมันก็เอาหมด
โอ้มันหวีแล้วเห็นไหม
เล็กไปไหมอ่ะเธอ
มันหวีผมมันแล้วเนาะ
มีอันใหญ่นะเอาไหม
มันหวีผมมันแล้วนะเลย
อันนั้นมันเล็กไป
รอเลย
หวีเข้าเร็วหวี หวีผมเข้าเร็ว เอาหวีหวีก่อนหวีผมนี่
เออหวีหน้ากล้องเลยเว้ย
หวีเข้าไป
เอาเรื่องเอาเรื่อง อ้าว
ให้เดี๋ยวแตก
อ้าว คามือเลย ไม่เป็นไรแม่มันทน
โอ้ยดา
โอ้ย วัดแล้วมาถึงก็วัดแล้ว
เห็นไหมล่ะ
อย่าทำตกนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันคว้าง
อย่าทำตกนะ
ตัวนี้เท่าไหร่สนนราคาที่
5,500 บาท 5,500
ไม่แพง
เห็นหน้าตัวเองยัง ใครอะ
0% 10 เดือนไป
โอ้โห เห็นยังหน้าใครอะ
เอาหวีผมหล่อด้วย
ไหนวีผมเนี่ยวีผมหันกระจกหน่อย
หวีผมก่อนเอาหวีผมหล่อหวีผมหล่อเรียกหล่อสิ
เออวีผมหันนะเก่ง
แขวนไหมล่ะ แขวนไหมอ่ะว่าพวกเธอ
เอา
แขวน
หวีหน่อยหวีหน่อย หวีผมหน่อยเร็ว
เอาหวีผมก่อนเลยหวีผมหล่อ
เออ
หล่อจังเลย
เห็นหน่อยหน้าตัวเองเปล่าเซลฟี่ด้วยโอ้
หล่อใหญ่เลยเหรอ
โถวัยนี้
เก่งจังเลย
เดี๋ยวลงไปคุกสกปรกอีก
อาบน้ำเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเว้ยเล่นกระจกตัวเองหน่อยเลย
เอา
อันนี้ของเธอ
ใช่
แขวนไว้ก็ดีไม่ยับดี
เออแขวนดีกว่าไม่ยับแม่บอก
แต่แขวนในเก้าอี้หรือแขวนไหนนะ
ไอ้เธอนั่นสวยนั่นน่ะ
โอ้เอานั่นกับผ้าม่านมาที่แม่เอาไปแขวนใส่ แขวนผ้าม่าน
เอาพ่อพับไป พ่อ
เห็นไหมเห็นตัวเองไหม ยิ้มเว้ยเห็นตัวเองยิ้มเว้ย
เอา
หวีผมใหญ่เลยหวีผม
พับด้วย
เอ้ยเดี๋ยว ทำอะไร ทำอะไร
ป้าของเธอมีอีกเปล่า
ไปไหนอะ
มีเหรอ
เออ
ทำไมน้อยจังวะ
อะ
ก็ซักเกือบทุกวัน ไม่จะเหลืออะไรให้ไปซัก
ติดผ้าม่านก่อน เดี๋ยวเลื่อน
นู่นไปหวีผมหวีผมลงไป
เออหวีแล้ว
นู่นนะก็